สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องของจาโคพาสโตเรียสนะครับจาโคพาสโตเรียสเนี่ยเป็น มือเบสที่ผมชอบนะครับ แล้วเลือกที่จะมานำเสนอใน คลิปวิดีโอนี้นะครับ เหตุผลที่ผมชอบจาโคพาสโตเรียสนะครับเพื่อเมื่อเทอมที่แล้วเนี่ยวิชา ensemble แล้วอาจารย์เขาให้ไปฟังเพลง The Chicken มา ให้เลือกเวอร์ชันที่ชอบ แล้วผมชอบของจาโคนะครับ ด้วย riff ที่มันมีไม่กี่โน้ตครับ แต่ว่า มันเป็นที่น่าจดจำมากก็ตั้งแต่ผมฟังครั้งแรกแล้วผมก็จำจำลายมันได้เลย แล้วด้วยกับความที่ว่าจาโคเนี่ยเขาก็จะมีเบสคู่ใจของเขา แล้วผมเป็นคนที่ชอบความสวยงามของเบสด้วย ผมก็ให้ความสำคัญตรงนี้แล้ว ด้วยเบสของเขาเนี่ยมันมีเอกลักษณ์มากครับ คือมันจะไม่มี pickguard แล้วมันมีความ lyric ผมก็เลยเริ่มสนใจ ผมก็หลังจากนั้นผมก็ได้หาค้นหาประวัติของจาโคลองอ่านดูประวัติของจาโคนะครับ จาโคเกิดวันที่หนึ่งธันวาครับ ปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ที่รัฐเพนซิลเวเนียครับ ชื่อเกิดของจาโคคือชื่อว่าจอห์นฟรานซิสพาสโตเรียสครับ จาโคเป็นลูกคนโตจากพี่น้องทั้งสามคนครับ และจาโคมีเชื้อสายฟินแลนด์ครับ เมื่ออายุ สิบเจ็ด เขาก็เริ่มชอบดนตรีแจ๊สครับ เขาจึงเก็บเงินเพื่อซื้อเบส และในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยจาโคเคยสอนเบสในมหาวิทยาลัยไมอามี่ และมีเพื่อนเป็นมือกีตาร์แจ๊สครับ ชื่อแพทเมทิลี่ จาโค เริ่มเล่นกับวง Weather Report และเปิดตัวอัลบั้ม Black Market ครับ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ช่วงอยู่ในวงจาโคก็มี ความแบบว่าติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และติดสารเสพติด จนทำให้มีพฤติกรรมที่เป็นข่าวฉาวออกมาบ่อยๆครับ และในปี หนึ่งเก้าแปดสอง เนี่ยจาโคได้ออกทัวร์ World of Mouse ครับ เป็นวงบิ๊กแบนด์แจ๊สที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ส่วนสาเหตุการตายครับ เมื่อวันที่ สิบสอง กันยาปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด จาโคไปเขาพยายามจะเข้าในไนท์คลับแห่งหนึ่งครับ ที่จะเป็นไนท์คลับ วี ไอ พี ให้เฉพาะสมาชิกเข้า แต่จาโคด้วยความที่ตอนนั้นเมาด้วย การ์ดไม่ให้เข้าเขาเขาเมาแล้วก็จึงถีบประตูประตูของไนท์คลับไป จนลักเฮเวนคือเป็นผู้จัดการผับครับ ต้องออกมา ยกพวกมาลุมซ้อมจาโค ทำให้กะโหลกร้าว แล้วก็ ลูกตาแทบจะถลนออกมาครับ จนอยู่ในอาการโคม่าประมาณสิบกว่าวันครับ จนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เนี่ย จาโคก็จากไปครับ เพลงที่ทำให้ผมชอบจาโคแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเพลงที่ผมยังชอบอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็คือเพลง The Chicken เป็นยังไงเดี๋ยวไปลองฟังกันเลยครับ เบสที่เป็นอาวุธคู่กายของจาโคนะครับ และเป็นเอกลักษณ์มากๆก็คือ เบส Fender Jazz Bass Model หนึ่งเก้าหกสอง ครับ แต่ว่าจาโคเนี่ยเขาตั้งชื่อว่า Bass of Doom ครับ เป็นเหมือนฉายาของเบส ของเบสตัวนั้นๆ เหมือนเหมือนเราตั้งชื่อเครื่องดนตรีนั่นแหละครับ แล้วประวัติคือ จาโคเนี่ยซื้อ Bass of Doom ตัวเนี้ยมาด้วยเงิน เก้าสิบ เหรียญครับ ซื้อมาจากร้านขายของเก่าในไมอามี่ แล้วเขาใช้มีดปาดเนยนะครับ แงะ fret ของเบสออก เพราะเขาคิดว่ามันมันเหมือนลูกระนาดที่มันขัดขวางความ ความแบบว่าความสนุกของเขาอะครับ และในปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ Bass of Doom เนี่ยถูกขโมย ไอ้ที่ว่า Bass of Doom ถูกขโมยเนี้ย แล้วจาโคจะเล่นอะไร คือ Bass of Doom ถูกขโมยในปี หนึ่งเก้าแปดหก ซึ่งเป็นไม่เป็นหนึ่งปีก่อนที่จาโคจะเสียชีวิต แล้วตรงนี้คือเขาไม่ได้ปรากฏเดือน ก็อาจจะจาโคก็อาจจะหยุดเล่น หรืออาจจะใช้เบสตัวอื่นเล่นไปแทน อันนี้ก็ไม่รู้ได้ เพราะปีปีปีหนึ่งเก้าแปดหกในการถูกขโมยอันเนี้ย เขาไม่ได้ปรากฏว่าถูกขโมยเดือนไหน แล้วมาตรงที่ Bass of Doom เนี่ย หลังจากถูกขโมยแล้วเนี่ยครับ ถูกพบก็ตอน ยี่สิบ ปีต่อมาครับ เจอที่ร้านขายของเก่าในนิวยอร์กครับ ครอบครัวจาโคก็ขอติดต่อขอคืน แต่ทางร้านก็ปฏิเสธ จนต้องขึ้นศาลกันประมาณ สอง ปีครับ จนโรเบิร์ต ทรูฮิโย จากวงเมทัลลิก้าครับ เขาศรัทธาในเสียงเบสของจาโคมาก เขาจึงยื่นมือเข้ามาช่วยครับ แล้วเขาก็ขอซื้อ Bass of Doom จากร้านนั้นด้วยตัวเอง แล้วก็ส่งคืนกับครอบครัวของจาโคในภายหลังครับ ความโดดเด่นในการบรรเลงของจาโคนะครับ คือจาโคเนี่ย เขาทำให้เบสที่มันจากมันเป็นแค่เครื่อง support นะครับ ทำให้มันเป็นได้ทั้งเครื่องที่ support และโซโล่ไปพร้อมกันได้ ด้วยเทคนิค Artificial Harmonic ครับ โดยเป็นการสัมผัสสายเบาๆครับ ให้เป็นเกิดเสียงคล้ายระฆัง และอีกเทคนิคหนึ่งที่จาโคจะมีลักษณะเด่นมาก ก็คือ เป็นเอาอ่า การเล่นแบบจังหวะแอฟโฟรคิวบา มาผสมกับ ghost note และ sixteenth note ครับ มันจะ เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์เลยของจาโคครับ ด้านการพัฒนาดนตรีแจ๊สนะครับ ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ย มือเบสแจ๊สส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ดับเบิลเบสเล่นกับวงแจ๊สกับเพลงแจ๊ส แต่จาโคเนี่ยเขาเอาเบสไฟฟ้าครับไปเล่นกับวงแจ๊สและเล่นเพลงแจ๊สด้วย แล้ว จากปกติที่มือเบสกับมือกลองก็จะไปอยู่ด้านหลัง กับพวกเครื่อง rhythm ต่างๆ แล้วให้พวกเครื่องเป่าต่างๆเนี่ยมาอยู่ด้านหน้าเป็นพระเอกของวง แต่จาโคเนี่ย เอาให้เบสเนี่ยครับมาเป็นพระเอกของวงมาอยู่ด้านหน้า ทั้งเขาร้องเพลงไปด้วยเล่นเบสไปด้วยไหนจะเป็นการเต้นไปมาถอดเสื้อเล่น หรือถอดรองเท้าเล่น ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆในยุคนั้นครับ แล้วก็ จาโคเนี่ย เอาเบส fretless มาเล่นกับเพลงแจ๊ส ซึ่งโดยปกติเบสในยุคนั้นที่เขาจะนิยมใช้ก็จะเป็นเบสที่มี fret ใช่ไหมครับ จาโคอาจจะไม่ใช่คนแรกที่เอาเบส fretless มาเล่น แต่จาโคถือว่าเป็นคนที่เล่นเบสเบส fretless ในยุคแรก ๆ ที่บุกเบิกเลยครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ และก่อนจะจากไปผมขอแนะนำเพลงเพลงหนึ่งครับ ที่เป็นเวอร์ชั่นของจาโคเล่น ซึ่งชาวแจ๊ส หลาย ๆ คนต้องรู้จักอย่างแน่นอนครับ เป็นเพลงที่ ถือว่าใคร ๆ ก็ต้องรู้จักเลยครับสำหรับชาวแจ๊สไปรับชมและรับฟังกันได้เลยนะครับ